กฎเหล็กที่จำเป็นที่จะต้องรู้ถ้าจะก้าวขาเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้นไทย หุ้นนอก forex tfex bitcoin ทองคำน้ำมัน ผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ ทีนี้แนะนำเบื้องต้นก่อนสำหรับมือใหม่ ใครที่เข้ามาเป็นมือใหม่ หยุดเลยครับ หยุดอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะกอบโกยเงินกอบโกยกำไรใส่กระเป๋าไป แต่สิ่งแรกอันดับแรก ๆ เลยที่เราจำเป็นที่จะต้องยอมรับความจริงข้อนี้คือ priority เราอันดับที่ หนึ่ง คือการเข้ามาเก็บประสบการณ์ และเรียนรู้เรื่องของจังหวะกราฟ หรือรายละเอียดในการเข้าทำกำไร หรือเข้าจังหวะในการเปิด short เปิด long หรือหน้าซื้อหน้าขายของกราฟ ดังนั้นในเรื่องของการโกยเงินขอให้เป็นในส่วนถัดไป อันดับที่ หนึ่ง เลยคือโฟกัสกับตัวเองก่อน วิธีการเราจะทำยังไง ให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บชั่วโมงบิน ข้อไหนที่ผิดพลาดเราต้องจด take note ออกมา ดังนั้นเนี่ยใน phase แรกหยุดก่อนเลยครับ คิดถึงว่าจะโกยเงินเท่าไหร่งั้นหยุดไปก่อน คิดเพียงแต่ว่าจะเรียนรู้อย่างไร และจะเอาตัวรอดจากการเข้ามาสู่วงการนี้ได้อย่างไร ไม่ให้พอร์ตระเบิด และใจเรามันจะฝ่อและถอดใจออกไปทำอย่างไร เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้น ดังนั้นมาถัดมาที่ข้อที่ สอง พอเราผ่านขั้นตอนเป็นมือใหม่เป็นเฟรชชี่ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเล่าให้ฟังต่อมันก็คือ เราควรและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาด การที่บอกว่ายืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาด มันไม่ใช่เรื่องของการเทรดตามเทรนเทรนเป็นขาขึ้นให้เทรดขึ้น อันนั้นถูกแต่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งเล็ก ๆ ในคำพูดของคำว่ายืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาด การยืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาดมีอะไรได้อีก เช่น จังหวะกราฟเนี่ยบาง time frame เป็นเทรนขาขึ้น time frame ใหญ่เป็นเทรนขาขึ้น time frame เล็กกว่าเป็นเทรนขาลง แล้วมันมีอยู่จุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดวัดใจ หลาย ๆ คนจะนึกออกว่าเอ้ยจุดตรงนี้เนี่ยมันสามารถลงต่อก็ได้นะ หรือมันสามารถขึ้นต่อก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยการไหลไปตามกราฟ หรือยืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับกราฟคือสิ่งสำคัญ เช่น ถ้าเรามองว่ามันจะขึ้น ทั้งที่เรารู้ว่าขึ้นก็ได้ ลงก็ได้นะจุดจุดนี้ ถ้าเรามองว่ามันจะขึ้น ถ้าไม่เกิดสัญญาณหรือเกิดการฟอร์มตัวของสัก time frame หนึ่งที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้น เราก็ยังไม่ควรที่จะเข้าออเดอร์หน้าซื้อหรือหน้า L นึกออกไหมครับ แต่ถ้าจังหวะมาเมื่อไหร่ ไม่มีคำว่าชัวร์อยู่แล้ว ถ้าจังหวะมาเมื่อไหร่ risk reward ratio ลงตัวเมื่อไหร่ ได้คุ้มเสียเมื่อไหร่ เราจึงสามารถแหย่ออเดอร์เข้าไปได้ ว่าเราได้คุ้มเสียไหม ถ้าสมมุติว่าได้เนี่ยได้ สิบ บาท เสียเนี่ยเสีย สาม บาท คุ้มไหม risk reward เป็นประมาณ หนึ่งต่อ สาม ถ้าคุ้มก็สามารถลองพิจารณาเข้าได้ ข้อ สาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำกำไรได้แล้ว เช่น หนึ่ง เดือน ปึ้ง มีวันเทรดอยู่ ยี่สิบ วัน ปึ้ง ตั้งใจจะให้ได้ ห้าหมื่น บาท หรือได้ หนึ่งแสน บาท ปรากฏว่าผ่านมาแค่ครึ่งเดียว สิบ วันจาก ยี่สิบ วัน ปรากฏว่าถึงเป้าแล้ว สิ่งที่ผมมักจะแนะนำในคลาสเรียนที่ผมสอนอยู่ก็ตาม ผมมักจะแนะนำว่าเฮ้ยพร่องเงินออกมา เพราะอะไรครับที่ผมบอกให้พร่องเงินออกมาหรือพร่องกำไรออกมา เพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเวลาเทรด ยี่สิบ วัน นึกภาพตามนะครับ แล้วเราเทรดแค่ สิบ วันแล้วได้เป้าทั้งเดือนไปแล้วเนี่ยใจเราจะเป็นยังไง ใจเรามันจะฟู เราจะคิดว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ยากนี่หว่า เราก็ทำได้นี่หว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรครับตอบตัวเองครับ ใช่ครับ เรานั้นจะ overtrade ครับ ปกติเคยเทรดอยู่ ศูนย์จุดห้า หลอตเทรดอยู่ หนึ่ง หลอตเทรดอยู่ สอง หลอตหรือกี่หลอตก็ตามแต่ เราจะเริ่มขยับเพราะว่าเฮ้ยเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งนึงแต่ว่าเรานั้นถึงเป้าแล้วเอาวะไม่เป็นไร ลองดูก็ได้ลองเพิ่มหลอตดูจาก หนึ่ง หลอตไปเป็น สอง หลอตขยับตัวขึ้นไปเป็น สอง เท่า ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยหลอตมันขยับง่าย เป็นสิ่งที่ขยับง่ายมากครับเพราะหลอตมันคือเรื่องของ MM ง่ายๆครับไม่มีอะไรใส่เงินเข้าไปให้ balance กับพอร์ตพอร์ตสามารถเทรดได้ไหมได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมคืออะไรถูกต้องครับใจของเราเองและความรู้สึกของเราเองครับเพราะปกติเนี่ยเคยเทรดอยู่หนึ่งหลอตได้กำไรจากหนึ่งหลอต stop loss จากหนึ่งหลอตแต่ปรากฏว่าวันนี้เราขยับมาเป็นเท่าไหร่ครับสองหลอตปรากฏว่าใจเรามันโตตามหลอตการเทรดไม่ทันแล้วทุกอย่างมันจะแกว่งดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงระยะเวลาที่เราได้กำไรมาถึงเป้าแล้วเนี่ยก็ขอให้พร่องออกพร่องออกครับแล้วให้เหลือไว้จำนวนหลอตประมาณเดิมแล้วถ้าเราคิดที่จะขยับหลอตการเทรดขอให้เป็นการขยับหลอตการเทรดด้วยการที่เราเองนั้นมีสติแล้วตั้งใจแล้วว่าเดือนนี้สัปดาห์นี้ฉันจะกระเถิบตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งผันตัวเองขึ้นไปเทรดหลอตที่มีขนาด sizing ใหญ่ขึ้นใหญ่กระโดดข้ามจากหนึ่งหลอตไปเป็นสองหลอตเลยได้ไหมหรือกระโดดไปสามหลอตสี่หลอตเลยได้ไหมอันนี้ตอบกันยากเพราะว่าใจของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันสิ่งที่จะต้องประเมินนั้นคือความรู้สึกตัวเองว่าไหวไหมปกติเคยเห็นขาดทุนอยู่เนี่ยไม้หนึ่งหนึ่งหมื่นหรือไม้หนึ่งห้าพันปรากฏว่าพอเบิ้ลเป็นสองเท่าทนได้ไหมทนกราฟสะบัดได้ไหมทนเห็นกำไรได้ไหมทนเห็นคันสะบัดขาดทุนได้ไหมถ้าทนได้เพิ่มเลยครับเพราะมากน้อยหลอตแต่ละคนไม่เท่ากันทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสามข้อที่ผมไล่เรียงให้ฟังหนึ่งเข้ามาเป็นมือใหม่เลิกคิดว่าจะกอบโกยกำไรกลับไปในช่วงต้นให้คิดแต่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรและเก็บเกี่ยวประสบการณ์และเอาตัวรอดให้ได้ก่อนสองยืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาดให้ได้สามนั่นคือเรื่องพร่องกำไรออกมาอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอลองนำไปปรับใช้ดูครับสามข้อนี้คิดว่าเป็น mindset กฎเหล็กที่เทรดเดอร์ทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีครับ